อยู่ในดวงมันนี่ ไปก็ออกไปเรื่อยๆยังออกไปเรื่อยๆ
เอ้า อะไรเนี่ย สีจันทร์คนสวย โอ้โห
อันนี้คือ
มาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห สีจันทร์ครับ สีจันทร์
ตายหลง
มาจังไดวะ สีจันทร์นี่
ฮะ
ช้างพาคุณมาถึงนี่ได้ยังไงเนี่ย
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่คนพามา
จากนั้น ไม่ใช่คนพามาเหรอครับ
ผมเป็นคนพามาบอสั่งพามา
สั่งป้ามาเอออันนี้ character ของผมอีก
โอ้โห
พี่สิงห์นี่บ่ท่านได้ไปหาน้องพลอยเลยน้องพลอยเป็นยังไงแน่
เอออันนี้
น้องพลอยเหมือน
สวัสดีครับ
เหมือน เหมือนดาวแหละ
ไม่ไม่ไปดูเมื่อเช้าน้องพลอยเดินไม่ขาแข็งเท่ากับดาวนะ
ซึมเหรอ เหรอ
ก็คล้ายๆกัน อาการเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าขาไม่แข็งเท่าดาว
อ๋อ
น้องยังเดินได้เร็วกว่าดาวเมื่อเช้านะ แต่ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ไป
เฮ้ย กินยาแล้วมาที่นี่
อ๋อ
ว่าไงครับท่าน
อะไร
ไหนคอนเสิร์ตไหนครับคอนเสิร์ต
ฮะ อะไร
อยู่ใส่คอนเสิร์ตอยู่ใส่
อยู่ในใจเสมอ
บอลแมนตายอไทยเลูยครับ
ห บอ
เขาแมนตายอไทยครับ
คุณเป็นอะไร รักคงคุย
เราคงค่อยหน่อย
เยอะ จัดเวอร์จัดอ่ะ
จัดเอ้ยจัดอันนั้นเอ้ยโนตาเอง
มาตาเอง อ่ะ เอาไปแล้วครับพี่น้อง
พอแล้วครับ
โอ้โหนี่
ลืมลืมเนื้อเพลงครับ
กล้องคุณนี่ต้องมีระบบกันสั่นขั้นเทพ
ไหนกันสั่น
ทำไมคุณไม่สั่งไม้กันศอกกันสั่นเหมือนคนคนอื่นเขาบ้าง
ผมสั่งแล้วครับมัน อันนี้ครับผมใช้ลองใช้ดูมันหมุนไม่ได้ครับไม้กันสั่นผมคือว่า มันรับน้ำหนัก ไม่เกินสองขีดกับห้ามิลครับ
สองขีดกับห้ากรัม
โทรศัพท์ นั่นแหละ ห้ากรัมห้ามิลหรือห้ากรัม
อ๋อ
ห้ามิลนี้ สิบมิลคือสามขีดใช่ไหมขีดหนึ่งสิบมิลคือ
อะไรสิบมิลอะไร มิลอะไร
สิบกรัมคือขีดหนึ่งใช่ไหม
เออ
เออ นั่นแหละ โทรศัพท์มันสามขีดมันก็เลยรับไม่ได้ครับ
อ๋อ
อันหมุนติ้วๆไม่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค รู้แล้ว ก็นี่ไง อันใหญ่เงี้ย เนี่ย
อ๋อราคาเท่าไหร่
อันนี้อันละสี่แสน
สี่แสนหนอ
อ่า
งบยังไม่ถึงครับ
สี่พัน สี่พัน
งบยังไม่ถึงครับ
เออ สี่พันใช้ตลอดชีวิต
ยังใช้ตลอด เห็นแต่เปลี่ยนมาหลายอัน
ผมเปลี่ยนมาสี่ห้าแล้วครับ แล้วก็สั่นตั้งแต่ทำ YouTube มา
เห็นแต่เปลี่ยนมาหลายอันแล้วครับ
เออ ดีค่ะ สีจันทร์จะได้กินอร่อยจาก เอฟ ซี ค่ะ ควานเอ็มขยันขึ้นรู้จักพาสีจันทร์มาเที่ยวบ้าง
โอ้ดูดิดูสีจันอะไร
พูดพูดผิดนะครับเอฟซีพูดผิดนะฮะ เอฟ ซี ต้องบอกว่า
ดูสีจันเลยครับ
สีจันทร์ขยันขึ้น พาควานเอ็มมาเที่ยวบ้าง
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้ขนาดนั้นเชียว
ต้องพูดอย่างนี้ ใช่ใช่
ใช่ดูสีจันนี่สีจันมาเนี่ย
นี่ก็คือ แก๊งนะครับ แก๊งหมุนไปปุ้ย เฮ้ย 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 อะไรวะ โอ้โห ลืมไป นึกว่าอุ้มบุญ ที่ไหนได้คู่อริเก่า โอ้โห บักดาวนี่เอง ไอ้อ้วนดาวครับ อืม
เดอะแก๊ง
อาจารย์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 
หัวหน้าแก๊งคือใคร
นี่เหรอเมียบัวบาน
เดอะแก๊งอ่ะหัวหน้าแก๊งคือใครอ่ะ
ฮะ หัวหน้าแก๊ง
ใช่
หัวหน้าแก๊งไม่มาวันนี้
ใครอ่ะ
บัวบาน
บัวบานอ๋อบัวบาน
บัวบานหัวหน้าแก๊ง
คือหัวหน้าแก๊งอ๋อ
ใช่ หัวหน้าแก๊งไม่มาวันนี้
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ก็เลยอยู่แต่ลูกน้องแก๊ง
วันนี้ซุ้มนี้เป็นไงบ้าง เอฟซีคึกคืนไหมคึกคืนครับผมคึกคืน
อยู่แต่ลูกแก๊ง
อยู่แต่ลูกแก๊งฮะ
อ๋ออย่างนั้นลืมติดตามช่อง FADSIAM
อาจารย์อาจารย์สายตาด้วยสายตา อาจารย์คิดถึงกันเลยสิ คิดถึงกันเลยสิไอ้ดาว แหม่ ไม่ได้หยอกกันนานคิดถึงกันเลยสิ อ่าดูครับเอาไปแทงกันไอ้เลือดและไอ้ดาว ไอ้ดาวกับไอ้เลือดครับแทงกัน เลือดบอกมึงจะปีนเกลียวเด้อดาว อืม จับดากใช่ไหม จับดากใช่ไหม จะให้จับดากใช่ไหมเดี๋ยวใจเย็นๆเออ ใจเย็นๆ น้องพลอยซึมหนักมากพ่อสิงห์ไปดูตะลือนะแกร้องไห้ไปหลายรอบแล้ว โอ้ผมไปดูทุกรอบครับท่านผู้ชมเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง ผมเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง เมื่อกี้มี เอฟ ซี โทรบอกผมตอนประมาณบ่ายโมงว่าน้องดาวเป็นเป็นหนักนะครับ ผมก็วิ่งไปเลยนะฮะไปถามตะลือตะลือแกก็บอกว่าเดออาการขาแข็ง อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็ตกใจหมดเลย นะฮะตกใจว่า น้องพลอยเป็นอะไรนะครับน้องพลอยก็อาการยังทรงตัวฮะอาการยังทรงตัวอยู่ อาการก็ประมาณน้องดาวไปแหละเออ แม่บางครั้งก็ตกใจนะครับ เอฟ ซี เมนน้องพลอยเป็นมากเลย ผมก็ตกใจไปอู้ยวิ่งวิ่งไปดูน้องพลอย ควานสิงจับน้องดาวเออจับให้ดูไอ้ดาวเนี่ย เขาเหล่อยู่เขาเหล่อยู่นะ จุ๊ยโอ้ยนี่ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ จับให้ดูแล้ว จับให้ดูแล้วครับ จับให้ดูแล้ว จับให้ดูแล้วครับ ฮะ อะไรนะ
ไม่รู้ว่า เอฟ ซี แขกที่ไหนมากินข้าวบ้านผม
อ้าว ตายแล้ว ยังวะ โอ้ วันเทศย่ำบงม่วงให้สามีกินแม่ อยู่ใส่อะไรย่ำบงม่วง
ในตู้
ฮะ
ในตู้
ในตู้ โอ้ย
ว่างเสาหนองต้มแล้วมันไม่ได้กินหรอก
เมื่อเช้าให้สิทธิ์ได้เสกต้มอะไรนะต้มหอยไม่ครับ
เขาเนี่ยต้มไว้ไหม้ทั้งหม้อทั้งหอ่ย
เอ อถ้าเราไม่กลับบ้านมามีโอกาสบ้านไหม้เลย ไม่ไว้วอดเลยนะฮะ
เขาได้กินเลย
ให้จับไม่ใช่จิ้มน้องสิงเอาเหรอครับ เอองั้นลองจับเลือดรักดูบ้างสิคะโอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหวเลือดรักนี่ไวมากนะเขาไม่เผลอหันตูดให้ผมนะฮะโอ้เป็นตาเสียบจัง
เขากินไหมหนูป้อน
ป้า
เอาไหม
เบาๆมากิน ขี้เดียดมือเมียก็เลยไม่อยากกิน ลูกสกปรก
ดูหน้าตัวเองก่อนเลย ไม่ต้องดูมือหนูดูหน้าตัวเอง
เออ เฮ้ย
อย่ามาว่าหนูนะ
กินอยู่เบิดมือไปบ้านได้ก็กินไปบ้านได้ก็กิน
เมื่อกี้เขากินบาดพลอยทองมา
อืมเมื่อกี้ไปกินบ้านพลอยทองมานะฮะ อันนี้มากินบ้านน้องดาวอีกแล้วบอกว่าจะทำอันนี้ให้เอาผมกินยำมะม่วงอ่ะโอ้ตัวกันนี่ดีว่ะ
เขากินกันแป๊บนึงนะคะ
บัวบานไม่ทำให้สมัครสมาชิกครับ เออเดี๋ยวทำนะเดี๋ยวผมทำออม member นะเดี๋ยวทำก่อน ให้เสือทำให้เลยไอ้เสือไม่ทำ
ทำเอง
ตาคนนี้กินเผานะ
อะไรนะ
อ่าสวัสดีควานสิงห์นะเร็วสวัสดีค่ะ สู สวย สู สวย อ่า จับขาจับขาจับขาโอ้จับกล้องจับกล้องถือกล้องเอง
โอ้ย เออ
เอา
ฮะ สร้างจูงคน
อืมเอาเข้าไป
สร้างจูงคนมา
อ่ะ
เอาไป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 ไหนดิ
หาบัวบานหน่อย
ไปหาบัวบาน ไปหาทุกวันเลย
บัวบานอยู่ไหม
โอ้บัวบานอยู่อยู่
เล่นค่ะ
ตรงนั้นแหละบัวบานอ่ะ
สร้างภาพไปนี่ คนภาพไป
สั่งผ้าไป สั่งผ้าคนยาง เออ
แปดนาที เอฟ ซี มาตั้งสามร้อย
ช้างพาคนเดินครับ
ไปรอดปะล่ะ
ฮะ
ไปรอดปะล่ะ
ฮอด
รอดอยู่ที
แมนแรกๆอะอันนี้อยู่
ไหมครับมีอีกไหมครับ
หลังๆกับอันนี้แล้ว
มีอีกไหมครับรอบเหมาครับมาให้กินหมดเลยครับ
แหมสาวสวยติดผู้บ่าวบัว พลอยหายดียังคะ
คุณไปไลฟ์
พลอยได้เรื่อยครับ
คุณไปไลฟ์ไลฟ์หรือยัง
ไปแล้ว
ปล่อย ไลฟ์แล้ว
ไปเมื่อกี้นี่เอง
เมื่อกี้นี่เองเอาเป็นยังไงเดี๋ยวมาถามหน่อยแม่มานี่มานี่มาหาคุณสิงห์หน่อย
แมน ไปเมื่อกี้นี่เอง
ก็คุยแล้วรอบนึง
คุยแล้วเรียบร้อยแล้ว
คุยแล้วคุยแล้วโอ้
เออ
อืม
ผมไม่รู้ไง
ก็ไปเป็นเหมือนน้องดาว
ปล่อย ฮะ
อีกประมาณสองสามวันอาการจะดีขึ้น
ก็จะได้มาเล่นก็จะได้มาเล่นเหมือนเดิมครับท่านได้มาเล่นเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ตามลำดับ แมนแมน แมนแมน ได้มาเล่นเหมือนเดิม ดีอาการแบบ อาจจะเป็นไม่เท่าน้องดาวน้องดาวถ้าเป็นร้อยพลอยก็ประมาณเก้าสิบ
นี่นี่น้องดาวจะเดินอย่างนี้
อืม
หุ่นยนต์
ไม่แต่พลอยเดินอย่างนี้
หุ่นยนต์ อืม
บ่
อย่างนี้ <laughs> สมมุติเรื่องสมมุตินะไม่ได้ล้อเลียนนะคะเรื่องสมมุติ
บ่
จริงๆตอนดาวเดินเราไปแบบนี้ เอฟ ซี ก็เห็นนี่ดาวไปแบบนี้แต่น้องพลอยขาเขายาวเขาจะไปแบบนี้แบบนี้ตอน
ขาคนหนึ่งขาอ้วนแต่คนหนึ่งขาจอย
เขาแข็งแต่เขาได้เร็ว แมน
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน เอาทำรหัสรหัสรหัสลับ
เมลี่บอกเบาๆแน่เบาๆแน่เมลี่บอกว่า
รหัสลับ รหัสลับ
เปิดนะบอกไปเปิดเอาสยามไปเปิด
<laughs> มักซะแล้ว ดาวมักซะแล้ว โอ้เฮียนี่เขากวดเฮียนตลอดตัวนี่ โอ้คือคือคือ
ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท
ไปเอาไปเอาวัวไปเอาควายเสือมาเลี้ยง
โอ้โหมาเลี้ยงเลยค่ะแต่เลี้ยงข้าวกับพ่อแห้งแล้ว
เป็นเด็กสร้างก็มาแห้งหรอกมาที ดาวบอกเรียกคู่อริเสือมาสิ คู่อริเสือตอนนี้ อยู่ไหนน้อยเนาะไลฟ์สดอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะถ้าถาม เอฟ ซี ระหว่างถามเรากับถาม เอฟ ซี เพราะว่าถาม เอฟ ซี เอฟ ซี น่าจะรู้ดีกว่า <laughs> ว่าเขาอยู่ตรงไหน
บอจ้ะ
รู้หมดครับว่าใครทำอะไรนะรู้หมด เออเพราะว่า ไลฟ์เสร็จปุ๊บมันเด้งไงมันเด้งขึ้น เอฟ ซี ก็ไปดู ไปบ้านต๊อกแต๊กนั่นไงเห็นไหม ผมไม่ไม่ลำบากโทรหาครับ อ่าถาม เอฟ ซี นี่แหละ ไปหาต๊อกแต๊กอ๋อ โอเคโอเคครับผม
เฮ้ยเงินให้แลกก่อน
อ่ะโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง
ขอแลกเงินให้แม่ติ๊กแน่
Elephant Thailand ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ คือหนึ่งกำลังใจด้วยครับผม
โอ้ยจะออกมาอย่างลูกอยู่นั่นละไม่ต้องมาหาน้องหรอก
นี่ก็หมุนปุ้ยอยู่นี่แหละครับ